ตอนนี้ก็มาพูดอานิสงส์ฌานสี่ มันมีสองระดับคืออย่างหยาบกับอย่างละเอียดไม่มีสามเหมือนเขา ถ้าเราได้ฌานสี่อย่างหยาบ เวลาตายก็เป็นพรหมชั้นที่10ถ้าเราได้ฌานสี่ละเอียดตายเป็นพรหมชั้นที่11นี่สำหรับรูปพรหมนี่มี16ชั้น นี่ตั้งแต่ชั้นที่12ถึงชั้นที่16นี่เป็นที่อยู่ของพระอนาคามี ที่ได้ฌานสี่แล้วก็เวลาท่านจะตายท่านออกจากฌานสี่ที่จะไปมีสิทธิ์อยู่ตั้งแต่พรหมชั้นที่12ถึง16ได้ นี่เรียกว่าอุทังโสโต คืออันดับแรกไปอยู่พรหมชั้นที่12แล้วก็เลื่อนไป13 14 15 16พอถึงชั้นที่16ก็นิพพาน นี่สำหรับพระอนาคามี ในอารมณ์ของฌาน นี่ว่าการเรื่องฌานโลกีผ่านไป สำหรับอรูปฌานผมจะไม่พูด เพราะว่าพูดก็ไม่เกิดประโยชน์ ใครอยากทำก็ทำเอาเอง ไอ้อรูปฌานก็ฌานสี่นั่นแหละแต่ว่าศึกษาหน้ารูปเท่านั้นตามที่เราเคยพูดมานะ แต่ว่าถ้าได้รูปฌานแล้วถ้าตายระหว่างอรูปฌานมันไปเกิดเป็นอรูปพรหมนี่อย่าไปเลย ไม่เกิดประโยชน์ เพราะว่าพระโปรดไม่ได้ นี่มาอีกอันดับหนึ่งอันดับที่7ก็คือโคตรภูญาณ นี่เราใช้จิตก้าวล่วงจากโลกิยะจะเข้าสู่โลกุตระ เรียกว่าโคตรภูคืออยู่ในระหว่างโลกีกับ โลกิยะกับโลกุตระ เรียกว่าจะเป็นชาวโลกก็ไม่ใช่จะเป็นพระอริยเจ้าก็ไม่ใช่ มีอาการเหมือนกับขาสองขายืนคร่อมรางเล็กๆขานี้เหยียบฝั่งนี้ขาโน้นเหยียบฝั่งโน้นยังไม่ยกขาใดขาหนึ่งขึ้นเรียกว่าโคตรภู อาการของโคตรภูวิธีปฏิบัติผมจะไม่บอกเขาบอกมาแล้วแต่ขืนบอกก็เจ๊งกันวันนี้มันก็ไม่จบ นี่จะบอกถึงอาการของโคตรภูเราจะเข้าสู่โคตรภูญาณได้ตรงนี้มันต้องวิจารณวิปัสสนาญาณเข้ม อาศัยฌานเป็นเครื่องช่วย สำหรับอารมณ์ตรงนี้ อารมณ์นะ อารมณ์นี้เข้าสู่โคตรภูญาณนั้นมันมีอารมณ์พิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ มีความประสงค์อย่างเดียวเราต้องการพระนิพพาน จะทำอะไรนิดอะไรหน่อยก็ตามแล้วจะไปพักแค่สวรรค์แค่พรหมไม่เคยคิด คิดอย่างเดียวว่าเราต้องการพระนิพพาน แล้วก็อารมณ์มีจุดหนึ่งนั่นก็คือเห็นธรรมดา มันก็ธรรมดานะแต่ว่าธรรมดาไม่นาน ใครเขาด่าเขาว่าเขานินทาเขาสรรเสริญถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าว่าจะไปยั่วหนักๆก็ไม่ได้โกรธเหมือนกัน เพราะว่ายังมีโลภมีโกรธมีหลง แต่ว่าอารมณ์เนี่ยมันดีกว่าโลกิยฌานธรรมดา ความหวั่นไหวมีน้อย ไม่เหมือนกับฌานตั้งแต่1 ถึง 4หรือว่า1 ถึง 8ในแบบนั้นยั่วไม่ได้ยั่วหนักๆเข้าไปเดี๋ยวฌานเบี่ยงฌานทิ้งไปแล้วชกกับเขา เอาฌานกองไว้ตรงนี้ชกปากมันก่อนดีกว่า แต่ว่าโคตรภูเนี่ยไม่ชกเนี่ยกำหมัดตั้งท่าได้แต่ไม่ชก นี่ว่าจะเริ่มตัดหางราคะหรือโลภะโทสะโมหะลงไปหน่อยนึงแล้วตัดเข้าไปครึ่งหาง ยังไม่หมดหาง นี่อารมณ์แห่งโคตรภูญาณนี่จำไม่ดี เมื่อหนึ่งจิตน้อมไปในศีลห้าเป็นปกติ มีอารมณ์เป็นกุศลมีศรัทธาดี เรื่องศีลห้าเนี่ยระมัดระวังเป็นกรณีพิเศษ ศีลเนี่ยมันขาดยากเหมือนกันต้องอาศัยเจตนานะ ยันบอกว่าเดินไปเหยียบมดตายศีลไม่ขาดเลยถ้าไม่ตั้งใจกระทืบให้มันตายไม่มีทางขาด นี่ต้องเข้าใจเรื่องของศีล พอมาถึงตรงนี้เขาระวังศีลเป็นพิเศษนี่ตัวระวังเกิดขึ้นอย่างหนัก เครียดมากรักศีลมากไม่อยากให้ละเมิด ประการที่สองมีอารมณ์รักพระนิพพานประการที่สามก็มีถือกฎธรรมดา เห็นว่าเราเกิดมาตายแน่ร่างกายพังทรัพย์สินทั้งหลายพัง คนรักผู้รักผัวหรือเมียหรือลูกเต้าก็ตาย นี่อารมณ์โคตรภูญาณตั้งอยู่แบบนี้จะให้สังเกตง่ายๆก็คือหนึ่ง ระวังศีลเป็นพิเศษ ประการที่สองยอมรับนับถือกฎของธรรมดา ว่าใครเขาด่าเขาว่าก็ธรรมดาแต่จะด่ามากก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวธรรมดาวางนะล่อปากนะ แต่ว่าไม่ล่อตั้งท่า อย่าไปชกเขากลัวสิงขาดอีกนะ ตั้งท่าหยิบมีดหยิบปืนได้แต่ถ้ายิงถ้าปืนก็ยิงไม่ถูกเอาเสียงขู่ นี่โคตรภูญาณ เรียกว่าทำแต่ไม่ทำไม่ถึงกับมีอันตราย ไม่ลักไม่ขโมยไม่คดไม่โกงใคร ไม่ยื้อแย่งทรัพย์สินใครไม่ทำอันตรายใคร ใจรักพระนิพพานเป็นอารมณ์มีอารมณ์ชุ่มชื่นมีความภาคภูมิใจเป็นพิเศษ ดีกว่าทรงฌานโลกี นี่การทรงโคตรภูนี่มันทรงไม่ได้นานหรอก ชาวบ้านเขานะ คนพิเศษมีมันทรงได้ตั้ง3 เดือนแต่ชาวบ้านธรรมดาเนี่ยเขาทรงอย่างเลวที่สุดก็ไม่เกิน7 วันเป็นพระโสดาบัน ถ้าถึง7 วันนี้ก็ซวยเต็มทีแล้ว ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาพวกสาวกภูมิ นี่ประเดี๋ยวเดียวมันก็ก้าวเข้าไปสู่พระโสดาบันนี่ต้องโคตรภูนี่เขาปฏิบัติยังไง ก็ปฏิบัติใจเพื่อตัดสังโยชน์สามคือสักกายทิฏฐิ พิจารณาเห็นทุกข์ในอริยสัจ เห็นโทษของตัณหาที่ว่าร่างกายจะต้องตาย เราจะเกิดมาเพื่อประโยชน์อะไรเราไปพระนิพพานดีกว่า นี่อารมณ์ตัวนี้มันมี และความสงสัยในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไม่มีเมื่อเกิดมันเป็นทุกข์เกิดกี่ชาติก็เป็นทุกข์เท่านั้นเราไม่เกิดพระนิพพานมีสุข เราทรงศีลห้าบริสุทธิ์ ขณะนั้นเมื่อตอนเป็นโคตรภูนั้นนึกว่าเราจะต้องตายร่างกายมันจะพังทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนัตตารู้ ไม่สงสัยในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแต่ศีลห้ายังไม่มั่นคงนักยังต้องระวัง นี่พอยกขาอีกข้างจากโลกเข้าถึงความเป็นพระโสดาบัน อารมณ์ทรงตัว ศีลห้าไม่ขาดแล้วไม่ต้องระวังตอนนี้ไม่มีการระวังศีลห้า นี่ว่าถึงฆราวาสนะ ที่ไม่ระวังเพราะอะไรเพราะว่าทำยังไงก็ตามศีลไม่ขาดแน่ไม่ยอมทำให้ศีลขาดแน่นอน เป็นอันว่าเป็นอาการปกติไม่ต้องระวัง และก็ไม่สงสัยในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เห็นว่าเราต้องตายแน่แต่ถ้าว่ายังมีความอยากรวยผมไม่เรียกว่าโลภ อยากรวยแต่การที่เราจะรวยเกิดขึ้นนี่เราไม่คดไม่โกงใครได้มาโดยสัมมาชีวะมีเงิน10 บาทลงทุนเพื่อเงินล้านบาททำได้ถ้าเราไม่โกงเขาอย่างนี้เป็นพระโสดาบัน ราคะยังมีความรักสวยรักงามยังปรากฏดูตัวอย่างนางวิสาขา แต่ถ้าว่าวัตถุที่เราหามาได้ยากถ้ามันสูญหายไปไม่เสียดายถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ใช่ไหม ความโกรธยังมี แล้วตัดหางความโกรธทิ้งไปได้แต่โกรธตั้งท่าได้ตีเขาไม่ได้ฆ่าเขาไม่ได้เพราะกลัวศีลขาด ความหลงยังมียังพอใจอยู่ในเครื่องประดับพอใจอยู่ในร่างกายยังถือว่าเป็นเราเป็นเขา แต่ว่าเวลาใครตายจริงพังจริงพระโสดาบันถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา อีตอนอยู่เนี่ยยังก็เหมือนคนธรรมดาพระโสดาบันนี่ไม่มีอะไรเนี่ย ปฏิบัติง่ายๆไม่ยาก มีกำลังใจนิดเดียวเป็นพระโสดาบันในแบบสบาย พระโสดาบันนี่ก็คือชาวบ้านชั้นดีนั่นเอง ยังมีลูกมีผัวมีเมียกันอยู่ แต่ถ้าว่าไม่ละเมิดศีลห้า ไม่โกงทรัพย์สินของใครรวยได้รักก็ได้แต่งงานก็ได้แต่ไม่ละเมิดความรัก โกรธก็ยังโกรธอยู่แต่ไม่ฆ่าใครหลงความสวยความงามก็หลงแต่ไม่เสียดายในของเมื่อของหายไปแล้ว แต่ว่าพระโสดาบันก็มีอารมณ์พระนิพพานตั้งมั่นจิตใจจับเฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์ ผมไม่เห็นมีอะไรคุณจรินนะ ง่ายนิดเดียว ไม่มี นี่วัดไว้ดีนะว่าพระโสดายังแต่งงานยังมีลูกมีเต้ายังมีความรักยังมีความ อยากรวยยังมีความโกรธยังมีความหลง แต่ว่าทั้งสามประการนี้ไม่ทำให้พระโสดาเข้าถึงอบายภูมิ มันยั้งอยู่แค่นั้น ไอ้ที่ยั้งไม่ใช่จำใจยั้งเขาเต็มใจยั้งเขาทรงใจได้จริงๆนี่จึงจะเป็นพระโสดาบัน นี่อีกอันหนึ่งก็คือพระสกิทาคามี ตอนพระสกิทาคามีนี่ดิ พระสกิทาคามีนี่ก็ตัดสังโยชน์ได้สามเหมือนกันคือสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสไม่ต่างอะไรกับพระโสดาบัน แต่ว่าทำราคะโทสะโมหะให้ละเอียดลงไปเหลือแต่อนุสัย ไอ้คำว่าอนุสัยเนี่ยผมเรียนมาถึงเป็นนักเทศยังไม่รู้มันอยู่แค่ไหนคำว่าอนุสัยก็นอนเนื่องอยู่ภายในใจ ถ้าใครมากวนเขาเป็นคุณแต่ความจริงมันไม่ใช่อย่างนั้น พระสกิทาคามีเนี่ยยังมีความรักยังมีความโลภยังมีความโกรธยังมีความหลง มี แต่ว่าเหมือนไม่มี ความรู้สึกในเพศของดับสำหรับพระสกิทาคามีเนี่ย มันเหมือนไม่มี แต่ความจริงมี แต่กระทบหน้ากันเข้าจริงๆไม่เกิดความรู้สึกเลย แต่ตอนไปนั่งเงียบๆเจริญสมถะวิปัสสนาที่มันย่องย่องโผล่หน้าพระหน้าต่างแบบ เอ๊ะยายคนนั้นก็สวยนี่ว่ะไอ้ตาคนนั้นก็ smart ดีนี่ว่ะฮะ แต่ว่ารู้หน้ามันเข้าปั๊บมันก็หลบปุ๊บไปเลย พระสกิทาคามีนี่ใครเข้าถึงต้องระวังให้ดีนะดีไม่ดีนึกว่าเราเป็นพระอนาคามี ใกล้กันมากเต็มทีเพราะกิเลสมันเป็นอนุสัยมันนอนดิ่งจริงๆเวลาเจอหน้าคนเราเคยเห็นว่าสวยเนี่ยไม่เนี้ยหาความสวยไม่ได้ มาคลุกคลีตีมองกันจะเกิดความรู้สึกทางเพศก็ไม่มี ในตอนเงียบๆนี่ดิพอย่องโผล่หน้า ก็เรียกอนุสัย ผมเรียนมันจากตำราเขาบอกแหมใครไปกวนเขาเป็นคนไม่ใช่กวนไม่คุณอีตอนไม่กวนนี่เสือกคุณ เฮ้ยคุณจริน อีตอนกวนคุณไม่เป็นไรเรารู้ตัวใช่ไหม อีตอนนี้ไม่มีใครกวนเสือกคุณขึ้นมานี่ชักแย่เหมือนกันแต่มันมาไม่นานเพราะสติสัมปชัญญะมันมากแล้ว นี่เรื่องโลภะความโลภมี ยังมีอยู่แต่ก็เหมือนไม่มี ยังเป็นชาวบ้านได้นี่หามา แต่รู้สึกไม่ค่อยเสียดายในของ ถ้ามันต้องสูญเสียไปตามความจำเป็นก็รู้สึกเฉยๆที่ว่าเรื่องธรรมดา แล้วความโกรธก็เหมือนกันไอ้ความโกรธนี่ก็ตุยตุยเต็มทีกระทบหลุดกระทบหลุด กระทบปั๊บโกรธปึ้งหาย ดีไม่ดี 2-3 นาทีก็หล่นปุ๊บไปแล้วมันเกาะไม่ได้นาน นี่ความหลงในร่างกายก็เหมือนกัน มันก็ยังนึกว่านั่นเป็นเราเป็นของเราแต่ว่ารู้ตัวจะพังอยู่ตลอดเวลา นี่เป็นอาการของพระสกิทาคามี พระโสดาบันแบ่งเป็น3ชั้นเอกพิชี เกิดเป็นเทวดามาเกิดเป็นมนุษย์อีกชาติหนึ่งก็เป็นได้อรหัตผล ว่าเป็นตายเป็นเทวดาแล้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ได้อรหันต์เลย พระสกิทาคามีก็เหมือนกัน แบบเดียวกันถ้าเรียกว่าโสดาบันละเอียด แต่พระท่านเรียกจริงๆท่านบอกพระโสดาบันละเอียดท่านว่าอย่างนั้นเวลาก็ทำได้กัน นี่อย่างต่ำอย่างกลางก็พระโสดาท่านโกลังโกละเกิดเป็นมนุษย์อีก3ชาติเป็นอรหันต์ อย่างหยาบสัตตากตุงเกิดเป็นมนุษย์อีก7ชาติเป็นอรหันต์นี่ว่าถ้าว่าสมมติว่าเราไม่เจอพระพุทธเจ้าหรือไม่เจอพระอรหันต์ แต่ท่านพวกนี้ถ้าว่าได้พระโสดาชาตินี้แล้วชั้นไหนก็ตาม <coughs> ตายไปพบพระพุทธเจ้าก็ดีพบพระอรหันต์ก็ดีท่านเทศตรงจุดปังเดียวเป็นพระอรหันต์เลย นี่หมายถึงว่ามีคนช่วยนะ นี่ว่าเมื่อกี้ก็ว่าเดียวไม่มีใครช่วยต้องเกิดตามลำดับ นี่ผมต้องรีบพูดไม่รีบพูดเวลาหมดแน่ มาส่วนสกิทาคามี <coughs> สกิทาคามีนี่ละสังโยชน์ได้ห้าคือตัดสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสกามราคะและปฏิฆะ วิธีตัดสอนกันมาแล้วไม่พูดคืนพูดเจง เวลาไม่พอ มาตรงนี้สิพระอนาคามีเนี่ยมีสภาพเหมือนกับคนกามตายด้าน อนาคามีแปลว่าผู้ไม่ครองเรือน แต่ว่ายังเป็นฆราวาสได้ ถ้าเป็นผู้หญิงและผู้ชายมีสามีภรรยาก็อยู่กันอย่างนั้นแหละ อยู่กันแบบคนอยู่เนื่องด้วยกันไอการจะร่วมรักกันทันฐานสามีภรรยาเนี่ยตั้งแต่สกิทาคามีมาแล้วไม่มี บ่สกิทาคามีก็เป็นคนไม่สู้คนแล้ว จริน แต่ว่ายังเหลือนิดนิดอีตอนกระทบไม่เกิดอีตอนเงียบเงียบเกิดแต่อนาคามีเนี่ยกระทบก็ไม่เกิดเงียบก็ไม่เกิด ความรู้สึกทางเพศไม่มีจะไปสู้ใครวะ คนไม่สู้คน อย่างนี้เพื่อนมาทารกในมุงยังไม่สู้เลย อันนี้มันเรื่องจริงๆนะ <coughs> แต่สมัยนี้เขาเรียกว่าคนกามตายด้าน นี่หากว่าเราถึงจุดนี้ก็ต้องพิสูจน์ไปหาฮอร์โมนมากินบ้างให้เขาฉีดฮอร์โมนบ้าง อะไรก็ตามที่มันบำรุงกามคุณ บำรุงมันให้เต็มที่เลยดูมันจะเกิดอารมณ์จิตมีราคะไหม ถ้าความรู้สึกในเพศมียังใช้ไม่ได้ ถ้าความรู้สึกในเพศไม่มีเป็นอนาคามีแน่นี่เขาล่อกันจนหมอปวดหัวไปหลายรายเลย พอที่เราถึงเนี่ยสมัยนี้นะ สมัยไหนต้องเป็นพูดสมัยพระพุทธเจ้า ไอ้สมัยที่ผมมีลมหายใจอยู่เนี่ย นะ พอก็ถึงจุดนี้ปั๊บเขาเอาเลยพิสูจน์ เดินไปหาคนสวยหาไม่ได้ เมื่อก่อนเคยเห็นสวยสะพรั่งแบบคนในประเทศไทย นี่เดินไปเท่าไรเท่าไรก็หาคนสวยไม่ได้เอาหาไม่ได้ดีแล้วเข้าโรงหมอ บอกหมอบอกเป็นกรรมเป็นโรคกามตายนั่นให้หมอรักษา หมอก็ลองเต็มที่เหงื่อแตกเหงื่อแตนหลายวันผลที่สุดไม่มีผลเขาจึงได้บอกว่านี่ไม่ใช่ จะลองดูว่าจะถึงตัวนี้จริงๆหรือเปล่า นี่ทำยังไงมันก็ไม่สู้คนอนาคามีเนี่ย เพราะมันไม่มีมือจะสู้กับเขาจรินเนี่ย อาวุธไม่มีแต่แล้ว หมดท่า นี่ความรู้สึกของพระอนาคามีง่ายตัวนี้ง่ายมาก ไม่อยากความรู้สึกมันเกิดมันบอกง่ายหมดเลย ความรู้สึกทางเพศไม่มี ไอ้ประสาทเป็นเครื่องกระตุกก็กระตุ้นเรื่องเพศไม่ปรากฏมันตาย แต่ความจริงมันไม่ตายก็ธรรมะกดไว้ และอีกตัวหนึ่งก็ปฏิฆะความกระทบกระทั่งในจิตให้เกิดความโกรธปรารถนาจะคิดประทุษร้ายเขาไม่มีมีแต่เมตตา แต่ว่าพวกนี้ถ้าทำท่าโกรธก็เหมือนลิเก โยม มันต้องแสดงให้ชัดเลยค่ะโกรธแกแล้วนะมาเอาอย่างพวกเขียนไงนะ พวกเขียนวัดโน่นน่ะบางคุณเนน เนี่ยทำท่าโกรธเอ๊ะอ้อโวยวายตุมตามเนี่ยแต่ความไม่จริงอ่ะ พอเขาไม่สู้ท่านหน่อยเดียวเดี๋ยวเลี้ยงขนมแล้ว5 นาทีเลี้ยงขนมแล้วเท่านั้นแหละ เพราะไม่ทำแบบนั้นงานมันจะเสียจำจะต้องทำ พระอรหันต์ไม่ใช่ต้องนั่งหน้ายิ้มเสมอไประวังนะอรหันต์ไม่ค่อยยิ้มนักหรอก ถ้ามาไม่ถูกท่าแล้วพอไม่ยิ้มด้วยหรอกนะ คนดีเท่านั้นเขาจะยิ้มได้ตลอดวัน ถ้าหากไม่เข้าท่าเข้าทางนะเขาไม่เอาด้วยเลย เข้าใจผิดไม่ใช่ว่านั่งยิ้มละเลื่อน พระพุทธเจ้าเองก็ไม่ทรงยิ้ม จะยิ้มก็ต้องมีเหตุมีผล เนี่ยว่าเราไปแต่แข้งข้างเราดีไม่ดีพ้นด่าเตลิดเปิดเปิง เพราะอะไรพระอรหันต์ก็ไม่งอคนแล้ว เรื่องอะไรที่ยอมเป็นทาสของกิเลสถ้ามาดีโดยธรรมะธรรมโมผู้นี้อุทิศกายจริงๆแม้แต่ตัวเองกำลังจะตายก็สอนธรรมะได้ แต่ถ้าว่ามาไม่เข้าท่าดีๆอยู่ดีไม่ดีแต่พอด่าตะบันระวังให้ดี เจอมาหลายๆทีแล้วฮะ ไม่เชื่อถามผมดิ ไง คนไม่เชื่อมาถามผม เฮ้ยไงวะ ผมเป็นพยานตัวเอง เพราะอะไรเพราะผมโดนมา พอเข้าไปแล้วมันด่าโคตรพ่อโคตรแม่อะไรตั้งบ่อยจีปาถะหมด3 วัน สมาทานกัน3 วันกรรมฐาน เจอหน้าเป็นด่าเจอหน้าเป็นด่าไล่แต่พื้นแต่พื้นไม่เลี้ยงเลย เพราะเราหน้าด้านกันจริงๆไม่ใช่หน้าด้านมันใจด้านด้วยด้านแต่หน้าไม่ไหวอ่ะ พอวันที่4แล้วว่าไอ้ตัวนั้นหายไปหมดเลยเหลือแต่ดีเลยคนนี้โอ้โห เวลาอธิบายธรรมะเนี่ยเราจะเป็นอรหันต์ให้ได้ตรงนั้นพูดใสเจ้าเห็นชัดน่าชื่นใจ นี่เรื่องของพระอรหันต์ท่านนะ นี่ถ้าอนาคามีก็เหมือนกันอันนี้เรียกว่าความโกรธกระทบหล่น โกรธ รู้สึกไม่ใช่ไม่รู้สึกนะแหมคุณจะเป็นอย่างผมคนไหน ไอ้ผมนั่นโดนมาแล้วนะไม่ใช่อะไรคิดว่าคนที่เขาเป็นพระอริยเจ้าขั้นพระอรหันต์เนี่ยมันจะต้องไม่รู้ว่าใครเขาสวยไม่ต้องรู้ว่าใครเขาดินทาเขาว่าร้ายเขาสรรเสริญอะไรเนี่ย ในความโง่ในย่องไปถามพระพระท่านบอกแล้วกัน พระอรหันต์ไม่ใช่หัวหลักหัวตอเนี่ยบอกคุณยังมีประสาทอยู่ นั่น เขาว่าก็รู้ว่าเขาว่าเขานินทารู้เขานินทาเขาสรรเสริญรู้เขาสรรเสริญเขาด่ารู้เขาด่าแต่ถ้าว่าจิตมันไม่รับ จิตมันไม่ยอมรับกระทบแล้วก็หลุดไป ไม่ใช่ไม่มีความรู้สึก นี่ที่ นี่คุณปล่อยผมโง่คนเดียวนะอย่าไปโง่ต่อใช่ไหม ไอ้ผมนั่งโง่ไปแล้วไปถามท่านว่าเอ๊ะพระอรหันต์เนี่ยทำไมยังรู้ว่าเขานินทาล่ะ นั่นบอกว่าหูตามันยังมีใจมันยังมีไม่ใช่หูต่อ แต่ว่าเราไม่จับท่านก็เลยให้พิสูจน์บอกเอางี้สิลองดู เอาโคลนมาทาขาเขา เอาโคลนมาทาขาว่าเอาน้ำล้าง น้ำล้างแล้วถามว่าโคลนมาซึมเข้าไปในเนื้อไหม <coughs> มันก็ไม่ซึมท่านบอกอย่างเงี้ยเนี่ยเหมือนกับอรหันต์ ไอ้โคลนเนี่ยเหมือนคำสาปแช่งคำนินทาว่าร้าย ตอนนี้ มาแตะใจอรหันต์มันไม่ซึมเข้าไปในใจกระทบแล้วรู้ว่าเขาด่าแต่ก็ไม่มีความรู้สึกโกรธ ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาว่าไอ้นี่มันอยากลงนรกก็เชิญมันไป ด่าพระอรหันต์นี่เอาไปจีดิ นะ ว่าพระอรหันต์เป็นหมาก็ชาติหน้าเป็นหมาแง่แง่500 ชาติใช่ไหม ว่าอรหันต์ว่าเป็นหญิงแพทย์สยาใครล่ะ ใครล่ะวะนางสิริมา ไม่เวลามันจะหมดไป นางสิริมาว่าพระอรหันต์ว่าเป็นหญิงแพทย์สยาแกต้องเกิดมาเป็นหญิงแพทย์สยา500 ชาติ เห็นไหม อย่าไปยุ่งกับเฉพาะกังหันนะบอกฟันดาบไม่ว่าใคร แต่ความจริงถ้าไม่ได้ฟันนะเราไปฟันเขาเองนะ นี่ว่ากับพระอนาคามีคุณก็เข้าใจแล้วนะสำหรับพระอนาคามีนะถ้าตายจากคน ไปเป็นเทวดาหรือเป็นพรหมก็ตามไม่กลับลงมาเกิดอีกนิพพานบนนั้น ไม่ยาก แต่ลิ้นที่ ไม่ยากไหม อนาคามีนี่ต้องเจริญกายคตานุสติกรรมฐานกับอสุภกรรมฐานให้หนักกับพรหมวิหารสี่ ถ้าเจริญเป็นปกติแล้วง่ายนิดเดียวเต็มทีพอถึงพระโสดาบันปั๊บปิ้งพุทธจันทนาคามีเลย นี่จุดกลางอาจไม่รู้บางองค์ พอถึงพระโสดาบันปั๊บจิตวิ่งพุทธญาณอรหันต์เลยนี่ไม่ใช่ว่าจะต้องปฏิบัติแล้วได้เรียงลำดับไม่ใช่อย่างนั้นนะ นี่พูดเรียงให้ฟัง แต่ผลในการปฏิบัติจริงไม่ใช่ไม่จำเป็นจะต้องเรียงสุดแล้วแต่บารมีของคนที่ทำมาในการก่อน บางทีเพราะว่าเทศปั๊บเป็นอรหันต์เลยผ่านพระโสดาสกิทาคานาคาอารมณ์ผ่านแต่มันผ่านแวบเดียวไปชนปลายเลย นี่ ถ้าว่าเราตั้งใจจะให้เป็นอย่างนั้นก็ไม่ยากหรอกเจริญอสุภกรรมฐานกับกายคตานุสติกับพรหมวิหารสี่ให้หนัก เนี่ยถ้ากระทบพระโสดาบัน เจ็ดแค่ถ้าเกิน7 วันไปอรหันต์ก็สวยเต็มที นะ นี่บอกให้ฟังนะ ผมว่าตามตำราเนี่ย ผมไม่กลัวผิดอ่ะ นี่โยม ใครไม่เชื่อผมไม่ถามพระพุทธเจ้าดู ใช่ไหม ถ้าพระพุทธเจ้าไม่ตอบไปถามพระพุทธ ถ้าพระพุทธไปตอบถ้าไม่คันผมพูดถูก ใช่ไหม ได้ไม่งั้นถามผมดูก็ได้ เอ๊ะนี่5 นาทีว่ะ ตอนนี้มาถึงอนาคามีแล้วตอนนี้กิเลสเหลือเบาเต็มทีไม่อนุสัยหมด ไอ้ตัวอนุสัยตัวเบาๆเนี่ยมันเก็บยาก ตัวละเอียดเนี่ยเก็บยาก คือยังมีความเมาพระอนาคามีเนี่ยยังมีความเมาในรูปฌานและอรูปฌาน เมื่อคำว่าเมาก็หมายความมันยังโก้อยู่ การทรงรูปฌานกับรูปฌานนั่งนานๆตั้ง5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงนั้นมันโก้นะยังมีโก้ อนาคามีนะ แต่ไม่ใช่ไปแต่งตัวโก้อวดสวยไม่ใช่งั้นไม่มาอวดนั่งนานๆทรงฌานนานๆกัน ก็เรียกว่ายังเมาในรูปฌานและอรูปฌาน นี่ตอนนี้อรหัตตมรรคเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่พูดเรื่องมรรคเบื้องมรรคผมปล่อยตรงเดชมาไม่สำคัญ อรหัตตมรรคก็ต้องฝึก ทำกำลังใจให้เข้าถึงว่าไอ้รูปฌานกับอรูปฌานเนี่ยมันช่วยเป็นกำลังเข้าสู่อรหัตผลเท่านั้น เรามานั่งเมาอยู่ตรงนี้มันเสียเวลาเปล่าแต่ว่าไม่ใช่ทิ้งรูปฌานและรูปฌานต้องทรงอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ใช้รูปฌานและอรูปฌานเนี่ยเป็นกำลัง ร่วมวิปัสสนาญาณเข้าตัดกิเลสคือตัวยึดถือรูปฌานและอรูปฌาน เราคิดว่าถ้าเรายังทรงรูปฌานเรารูปฌานยังชอบใจมันหนักแบบนี้เราก็ต้องไปเกิดเป็นเทวดาด้วยพอมันช้าเสียเวลา เกิดเป็นพรหมไม่เป็นไรถ้าเกิดเป็นเทวดาแย่มีเมียตั้ง1,000 2,000 คนนี่อ่านเลยนี่ชาวบ้านเขามีคนเดียวก็ยังแย่อยู่แล้ว ไง แล้วพวกแกอยากเจ้าชู้ว่าชาตินี้อย่าสึกไปเป็นเทวดาโอ้โหหนงหูบันไลเลย <laughs> พูดกันคนละคำก็พันคำแล้วพันคนแย่แล้ว เห็นไหม นี่ตอนนี้มันก็ตัดไม่ยากแล้วมุ่งพระนิพพานเป็นอารมณ์นี่นะ ตอนนี้อีกตัวหนึ่งก็มานะตัวถือตัวถือตน นี่พระอนาคามียังมี แล้วก็หาทางตัดมานะตามที่เขาบอกผมบอกมาแล้วว่าถือสกายทิฏฐิเป็นสำคัญ ทุกระดับเนี่ยพิจารณาตัวเดียวสกายทิฏฐิตั้งแต่พระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์ไม่ได้พิจารณาตัวไหนพิจารณาขันธ์ห้าตัวเดียว ตัดหมด นี่เห็นไหมขันธ์ห้ามันพังเหมือนกันขันธ์คนก็พังขันธ์หมาก็พังขันธ์สัตว์เดรัจฉานก็พังมันก็พังหมดจะไปถือมันทำไม เรากับเขาไม่มีใครดีกว่ากันต่างคนต่างสกปรกด้วยกันต่างคนต่างตายด้วยกันไม่รังเกียจกันเพื่อประโยชน์อะไรไอ้แรงเหม็นสาบแรงก็ไม่เกิดประโยชน์ใช่ไหม ตามที่ผมบอกมาแล้วเมื่อวานมั้ง นี่ บอกเปล่าอ่ะ ไม่บอกก็แล้วไปผมว่าบอก จำไม่ได้บอกวันไหนก็ไม่รู้ อันนี้มาตอนอุทธัจจะอีกตัวพระอนาคามียังมีอารมณ์ฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านตรงไหนแล้วฟุ้งซ่านตัวนี้ไม่ฟุ้งต่ำนะเขาฟุ้งสูง มีอารมณ์อย่างเดียวสมมติเราจับสกายทิฏฐิเพื่อจะตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านหรือว่าตัด อะไร รูปราคะได้กับรูปฌานอรูปราคะได้กับรูปฌานมานะความถือตัวถือตนอุทธัจจะความฟุ้งซ่านอวิชชาความโง่ พอจับขันธ์ห้าพิจารณาขันธ์ห้าเพื่อตัดโน่นน่ะมันย่องไปข้างนอก แม้สร้างโบสถ์นี่มีมารมันสวยจังเว้ยหมายต้องสร้างทั้ง10 หลังวะนะ นี่เลี้ยงคนแก่นี่เมนี่สงดีมีประโยชน์มากมันย่องออกข้างนอกไปแล้ว แต่ว่าย่องไปในเกณฑ์ดีไม่ใช่ย่องลงต่ำแต่ว่ามันดึงยังไม่ถึงอรหัตผล ฟุ้งเหมือนกันแต่ฟุ้งไปในเรื่องของกุศลไม่ใช่ฟุ้งเรื่องอกุศลไม่ใช่จะย่องไปรักใครว่ายังไม่มีรักแล้วเลิกแล้ว ไม่มีอะไรจะสู้เขาตั้งนาคามีแล้ว จะไปรบกับใครเขาล่ะ <coughs> ไม่มีแต่ว่าแกฟุ้งในด้านดีนี่มันรีบจับนะ ตอนนี้เราก็ตัดด้วยสักกายทิฏฐิพิจารณาขันธ์ห้ามาตัวสุดท้ายถ้าตัดตรงนี้ได้ยกเลิกกัน อวิชชา ตัดอวิชชาตัวเดียวหมดอวิชชานี้แยกเป็นตัวธรรมมันมีสองตัวคือฉันทะกับราคะ ถ้าพูดอวิชชาเฉยๆว่าเจ๊งแล้วผมเรียนมาเท่าไหร่ผมไม่รู้สักทีถามครูก็ไม่บอก ไปค้นได้ในพระไตรปิฎกท่านบอกมีฉันทะกับราคะสองตัวนี้เป็นตัววิชา ฉันทะความพอใจ ความพอใจในการเกิดเป็นมนุษย์เป็นพรหมเป็นเทวดา ราคะมีความเห็นว่าโลกมนุษย์สวยเทวดาสวยพรหมสวย ตัดอารมณ์ทั้งสองประการนี้ได้ว่าโลกมนุษย์ก็ไม่ดีเทวโลกก็ไม่ดีพรหมโลกก็ไม่ดีเราต้องการพระนิพพานอย่างเดียว จนกระทั่งอารมณ์ที่เราต้องการโลกมนุษย์เทวโลกพรหมโลกหมดสิ้นไปจากใจ มีใจเป็นสุขสบายนี่ว่าชื่อว่าเข้าถึงอรหัตผล อันนี้มันลองแกล้งตรงนี้นะ ทีนี้ตอนที่เข้าถึงอรหัตผลแล้วเราทำยังไงต่อไปอยู่เฉยๆเลย อยู่เฉยไม่ได้ เราก็ต้องพิจารณาขันธ์ห้าคือสักกายทิฏฐิเพื่อความอยู่เป็นสุขตลอดไป ตามที่พระสารีบุตรบอกกับพระทั้งหลายที่พระทั้งหลายถามว่าผมเป็นปุถุชนพิจารณาอะไรเพื่อเป็นพระโสดา แล้วก็บอกพิจารณาสักกายทิฏฐิคือขันธ์ห้า เป็นสกิทาคาล่ะบอกเอ้าจะพิจารณาขันธ์ห้า ถ้าจะเป็นอนาคาก็พิจารณาขันธ์ห้าถ้าจะเป็นอรหันต์ให้พิจารณาขันธ์ห้ามันพิจารณาตัวเดียวเพราะวิปัสสนาญาณมีตัวเดียว